สวัสดีค่ะ พบกับเหมยรื่อเจ้าเหมือนซือหลินภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทวีโชค Mahuizhen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคำที่นิดนำมาฝากคุณผู้ชมก็คือคำว่าตารางสอนค่ะ คำว่าตารางสอนนะคะ ในภาษาจีนเราจะเรียกกันว่า课程表课程表และสำหรับประโยคง่ายๆที่นิดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ก็คือนักเรียนล้วนแต่มีตารางสอนค่ะ เราจะสามารถพูดประโยคนี้เป็นภาษาจีนได้ว่า学生都有课程表学生都有课程表学生ก็คือนักเรียนนะคะ都แปลว่าล้วนค่ะ有แปลว่ามีนะคะ และ课程表ก็คือตารางสอนนั่นเองค่ะ รวมกันทั้งประโยคนะคะ学生都有课程表นักเรียนล้วนมีตารางสอนค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ใจเจียน